นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอะไรครับพี่นี่
โฟกัสโคนัทค่ะ
โอเคครับเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดเอ่อเก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
อ๋อก็คือเมนูเด่นนี้ก็เป็นมะมะพร้าวน้ำหอมนะ
ไอติมมะพร้าวน้ำหอมค่ะ
อ๋อครับ ไอติมมะพร้าวน้ำหอมพวกกาแฟอะไรก็มีนะ
ใช่ค่ะ
โกโก้ชา
กาแฟสดก็มี
นี่ครับ อ๋อมีที่ที่นั่งเรียบร้อยนะพี่
ค่ะ
อ๋อนี่ครับบรรยากาศดี เดี๋ยวผมสั่งมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดแล้วกันนะครับ
ได้
โอเค
ใส่แมงลักไหม
อ๋อใส่แมงลักด้วยโอเค
หวานไหมคะ
เอาหวานน้อยนะพี่ ชื่อเมนูมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสด เดี๋ยวนั่งรอที่โต๊ะกลาง นี่ครับ ก็มีที่นั่งเรียบร้อย อยู่ปากพนังฝั่งตกนะครับ นี่ครับ อ๋ออันนี้เขาเรียกมะมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแก้วนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบห้าบาท
โอ้ได้เยอะ นี่ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับมะพร้าวปั่นนมสด ยี่สิบห้าบาทได้เยอะอยู่ นี่ครับมะพร้าวน้ำหอมปั่นนมสดนะครับ ชิมดู นี่ครับบรรยากาศที่ร้านบรรยากาศดี ร้านโฟโคโคนัท ก็รสชาติพอดีแล้วสั่งหวานน้อย พอได้แล้วใช่ไหม นี่ครับ
อันนี้เป็น original นะคะมะพร้าว original นี้มะพร้าวมะพร้าวโกโก้
อ๋อชุด ชุดนี้กี่บาทครับเนี่ย
อันนี้สี่สิบเก้าบาทค่ะ
อ๋อมะพร้าวปั่นน้ำหอม original นี่ครับก็ได้มาแล้ว ชื่อไอติมมะพร้าวน้ำหอม original เดี๋ยวลองชิมดูครับนี่ครับ ไอติมมะพร้าวน้ำหอม original รสชาติใช้ได้ ไอ้น้ำดำๆนี่ก็เรียกโกโก้หรือเปล่าพี่
อะไรนะคะ
อันนี้ก็เรียกโกโก้หรอดำๆนี่
ใช่ใช่
อ๋อ
มะพร้าวโกโก้
นี่ครับเดี๋ยวราดโกโก้หน่อย ดูน่าทานดีครับ อืมก็ ใช้ได้อยู่ ครับไอติมมะพร้าวน้ำหอม นี่ครับอร่อยดี นี่ครับก็เมื่อกี้เมนูอะไรนะไอไอศครีม
ไอติมมะพร้าวน้ำหอม original กับมะพร้าวน้ำหอมโกโก้
ไอติม ไอติมมะพร้าวน้ำหอม ก็ร้าน โฟ
โฟกัสโคนัท
โฟกัสโคนัท ของพี่เบนนะ อ๋อเปิดมานานยังครับเนี่ย
สองปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อเปิดขายทุกวันไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
อ๋อมีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อใครโทรถามทางเบอร์
ศูนย์หกสองสี่หนึ่งเจ็ดหกห้าหกสี่นะคะหน้าปากซอยโรงเรียนภูมิสถิตค่ะ
อ๋อครับปากพนังฝั่งตก
ค่ะ
เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
หกห้าหกสี่
หกห้าหกสี่ก็มาอุดหนุนกันได้ก็มีทั้งกาแฟอะไรด้วยนะไม่ใช่เกี่ยวกับมะพร้าวอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ มีกาแฟสดมีมะพร้าวมีไอติมค่ะแล้วก็มีเอ่อโรงไอติมด้วยค่ะ
อ๋อครับ เห็นป้ายเมนูเว็บมีเฟรนช์ฟรายอะไรด้วยเหรอ
ใช่มีเฟรนช์ฟรายมีไก่ป๊อปมี พวกของทานเล่นนะคะ
อ๋อเพราะแต่นี้ก็นักเรียนนักศึกษาเยอะ
เออใช่ค่ะ
โอเคครับก็มาอุดหนุนกันได้